มหน้าไปดิโอ้โห รางวัลใหญ่เลยทุกคน
คำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้เล่นตาม ผู้ชมที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ
โอเคค่ะทุกคนก็กลับมาพบกันอีกเช่นเคยนะคะ ที่ช่อง Sugar Channel เนอะตอนนี้เราอยู่ที่หน้าเว็บ LUCKY369 ออนไลน์นะคะทุกคน โอเคนี่ก็เป็นโปรโมชั่นคร่าวๆนะคะ ของทางเว็บเนอะโอเคเดี๋ยววันนี้เราเข้าไปดูกันเลยดีกว่าว่าจะเล่นเกมไหนกันนะคะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ด้านในเว็บเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเลือกค่ายเกมกันก่อนเนาะเราก็จะเลือกเล่นเป็นค่าย PP นะคะทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในแล้วก็ไปเลือกเกมกันเลยดีกว่าโอเคค่ะทุกคนเราก็ได้เลือกเกมมาแล้วนะ จะเป็นเกม MYSTERIOUS EGYPT นะคะ เกมนี้เนาะโอเค เดี๋ยวเราก็เข้ามาซื้อ free spin เลยแล้วกันเนาะ 6,000 เอง
Okay.
ไปกันเลยอันนี้คือสัญลักษณ์นะคะทุกคนโอเคเราก็เข้า free spin แล้วนะเดี๋ยวเราก็จะมาดูกันเนาะว่าเราซื้อ free spin ไป 6,000 นี่เราจะได้กลับมาเท่าไหร่นะได้ free spin เพิ่มนะทุกคนโอเคอะไรเอ่ยเข้ารางวัลไนท์แล้วทุกคนแต่ก็คงน่าจะได้ไม่เยอะเนาะเพราะเบ็ดมัน60โอเค 1,710 บาทแล้วก็ได้สปินเพิ่มมา10นะคะตอนนี้เราก็ขึ้นมาเป็น 2,490 แล้วนะอ้าวสปินมาอีกแล้วนะทุกคน Scatter 3ตัวเข้า free spin โอเค ได้เพิ่มอีก10นะทุกคน ไปต่อเลยนะ อะไรวะเนี่ย ได้อีกแล้ว โอเค ตอนนี้เราได้มา 3,150 แล้วนะ แล้วก็ scatter เข้า3ตัวเหมือนเดิม ได้เพิ่มอีก10นะทุกคน โอเค ตอนนี้เราก็มีเยอะพอสมควรแล้วนะ มาอีกแล้ว Night แน่นอนเลยเนี่ย นั่นไง Night เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะทุกคนได้เท่าไหร่ โอเค 1,500 เดี๋ยวไปต่อเลย ตอนนี้ก็ 4,700 แล้วนะทุกคน โอเค 5,010 บาท 5,040 5,340 5,600แล้วนะทุกคน ไปต่อเลยนะ อ้าว เราได้ทุนคืนแล้วนะทุกคน อันนี้จะเป็นกำไรแล้วนะที่เหลือ โอเค ตอนนี้ก็ 6,600 แล้วนะ มาอีกสัก10ไม่มาแล้ว โอเค อะไรเอ่ย ไนท์เหมือนเดิมนะทุกคน 1,560 ตอนนี้ก็ 8,790 9,090 9,600แล้วนะทุกคน เหลือ7ตอนนี้ก็ขึ้นเป็น 10,290 แล้วนะคะทุกคน สำหรับใครอยากเล่นเกมนี้ก็สามารถคลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ โอเค อะไรเอ่ย เมกะมาแล้วนะทุกคน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะได้เท่าไหร่ โอเค เดี๋ยวยังไงก็เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้เนาะ ลิงก์การเข้าเล่นเนาะ ก็ไปหาเล่นกันได้นะทุกคน ตอนนี้ก็ 12,300 แล้วนะ เต็มหน้าไปดิ โอ้โห รางวัลใหญ่เลยทุกคน ให้มันได้อย่างนี้ดิ โอเค 6,000 นะ ตอนนี้ก็ 18,000 แล้วนะ ไหนนะทุกคน เอาจริงเกมนี้แตกบ่อยนะ โอเค 19,830 ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องของเราไว้ด้วยนะคะทุกคนโอเค เมกาอีกแล้วนะทุกคน โอเค 40 free spin นะคะ เราได้มา 22,830 นะคะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ